ไปอีกนู่น
เดี๋ยวชน
เดินไป
สองคนก่อนไหม
อ่ะแม่หลบดิ อ่ะสามคนสามคน
โอ้ยติดเสื้อหน่อยกระดุมอ่ะมอมแมมสุดยอด
อีกนานไหมเนี่ย
นานดิแต่งตัวอยู่เจ็บคอมันเฟล
ลงที่ไปแป้งตัว
อืม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองเดี๋ยวเอาเลนส์วายอ่ะไม่มีมีแต่เลนส์ซูม มีเลนส์เดียวนะ
บังกล้องไว้ทำไม
หนึ่งสองสามทำหน้าดีที่สุดเท่านี้เหรอฟิว
ยิ้มยิ้มอย่าเห็นฟัน
หนึ่งสองสาม
โอ้โหทำไมฟิลแม่งหน้าเบ้งั้นนะ
ก็มาทำตัว
ฟิลดีๆหน่อยเด้ฟิลดูดิเขาสวยกันหมดนะมึงมีมึงคนเดียวแย่
อีกแล้ว
เอาเร็วๆ
เอาเร็วๆ
เอามา
อีกแล้ว
สามคนดิเกาะไม่ได้ไอ้นั้นน่ะ
จะกินไหมเนี่ย จะจบภารกิจ
มันแดดอย่างเงี้ย
ระวังหล่นนะของแม่
เป็นแบบภารกิจชับชิด
ตั้งตั้งกล้องตรงนี้ได้ไหมอ่ะเนี่ย
ได้จบภารกิจแล้วเร็วจะกินไหมเนี่ยได้จบภารกิจ
โดนไหมเห็นไหมเอาเร็วๆฟางก็มาด้วยสิสามคน
อ้าวถ่ายไง
ยังไง
ตั้งกล้องยังไงบอกให้ตั้ง
อันเนี้ยนะ
เออ ตั้งไม่ได้อะ
อ่ะลองดู
เรียไอวีอาร์ไออูไอ
มันตั้งเวลาไม่ได้อะ
ตั้งได้แล้วตั้งไฟแพดยังไง
เออ
ก็ตั้งอย่างนี้ไงอย่างเงี้ย
อืมอืม
เนี่ย
เอียงเนี่ย
ต้องนอนพื้นอะ
นี่ไง
บุ๊บ
อ่าอันเวท
อ่าเนี่ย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 
เฮ้ยระวังร่วงนะแม่
อ่ะเร็วๆสิไปตั้งดิไปตั้งข้างนอกดิไปตั้งดิ
อย่าเลยเดี๋ยวมันร่วง
โอ๊ยแล้วถามมาตั้งยังไงก็ตั้งให้ดูนี่ไง มันตั้งไม่ได้
ตั้งแบบปลอดภัยยังไง
อันเลย
หันหันจอมา
นี่ไงเป็นบอย
เออ
เออเฮ้ยกว้างว่ะ
มา
แต่มันไม่เท่านะ
ยืนยืน ยืนไปอาจจะตายได้
ก็โอเค
นั่งไหมอะสสว่างไปนิดนึงนะ
ข้างหลังสวยกว่าเยอะเลย
เออพระอาทิตย์ขึ้นมันสวยมันแสง
หนึ่งสอง
นี่ไงก็มาใกล้ๆมันสิก็ได้มาใกล้ๆเนี่ยคอยรอดเอ้ย
เอาเลยหนึ่งสอง
ยิ้มหน่อย ได้จบภารกิจ
พอ พออ่ะ
จบจะได้กินอาหาร
นี่มานี่
เขาให้ให้อาหารฟิวครับจบภารกิจเขาจะได้ให้อาหารฟิวกิน เสื้อเสื้อไปกันเละตุ้มเป๊ะเลอะชิบหายไปเสื้อถึงหนาวะไปกัดกับหมาเปล่าวะเนี่ย
อ่ะหันมาหันมา หันมาตุ๊ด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 
เลอะเทอะอย่างเงี้ยเสื้อมึงเนี่ย
แต่มุมนี้ก็ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์นะ มุมนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์ต้องหันมาทางนี้ เอี้ยวมา
เอาอีก
ใครหลบแม่มันเนี่ย
เอาเอาไอ้ไอ้จบเลย
เอาให้เห็น
เอาให้จบ
เดี๋ยวเมื่ออ่ะเอาเมื่อไหร่ได้ดินไอเดียแล้วอีก
โอ้ยสวย ครับ
เอียงฟิวเอียงตัวงี้
เอาดีๆ
เอียงงี้เออ
โอ้ย
เออ เออ
นี่คือยังไง
วิดีโอแคปเอา
เอา
แล้วทำไงอ่ะ
หันหันหน้าไม่ไม่ดีกว่า
มันก็ต้องตั้งเวลา
หันหน้าด้านหน้าไม่ได้ไง
หันหน้าเหรอ หันหน้ามันจะ
มือถือฟางอ่ะที่
มันไม่ค่อยชัด
อุ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย ป้า เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยแต่ของฟางทำไมสูงกว่ามาดูแบบเห็นข้างหลังเยอะกว่าเพราะอะไร
อ๋อ มันติดสกอตเทปไงแม่ กล้องหน้ามันเลย
อ๋อ
เจ๊งแสดง
เจ๊งแสดง
เอาฟางมาเถอะอะ
ก็ฝ้าดีนะ อ้าว
เอางั้นเหรอ
เอา
บ้าปะเนี่ย
เอาเถอะลง
รู้ๆๆได้ไปกินละ สวยเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็สวยเนี่ย
วันนี้มัน เนี่ยไอ้ดันต่อไอ้
อันเนี้ยเนี่ยนั่งนั่งนั่งกันก็ได้เนี่ยอ่ะนั่งกันหน่อยไหมอุ้ยอุ้ยลม ขาขามันจะไป
โอ้ยลมเอ้ย
อ่ะเอาอันนี้ออก
โอ้ย
เอาออกไหม
ดึงดึงมันเอาอันนี้ออกเหรอแล้วใส่เนี่ยเหรอได้
อ่า